สวัสดีครับ พี่น้องเจ้าไร่ชาวนาชาวหัวชาวสวนนะครับ ถึงฤดูเก็บเกี่ยวถึงฤดูตากข้าวประจำปีช่วงเดือนพฤศจิกานะครับของทุกๆปีกันแล้วกันเนาะครับเพราะว่าปีใดเขาก็จะเกี่ยวเขาประมาณช่วงเดือนพฤศจิกานะครับ จะบ่ถึงเดือนธันวานะครับเพราะว่าเดือนธันวานี่เก็บเกี่ยวเรียบร้อยแล้วนะครับของทุกๆปี ปีนี้ก็ช่วงเดือนพฤศจิกานะครับนี่ก็คือนะครับข่าวข้าวในเขตพื้นที่ของบ้านโนนพยอมตำบลศรีสว่างพลทรายร้อยเอ็ดนะครับข้าวเม็ดสวยดีครับผมนี่นะครับกำลังตากข้าวเอิ้นว่าตากข้าวนะครับวิถีอีสานนะครับตากข้าวเฮ็ดจังไหนพี่น้องหลังจากที่เฮาเก็บเกี่ยวมาแล้วจากหน้าแล้วก็เอารถขนรถหยังก็ตามยาพี่น้องขนมาแล้วก็มาเทลงมากองไว้ยามมื้อเช้านี่ก็มามาตากหรือว่าเอิ้นว่ามายายเขาออกนะครับผมประมาณบ่ายสี่โมงแลงถึงบ่ายห้าโมงแลงก็สิเก็บเก็บเขาก็คือตอมตอมตอมเข้าไปแล้วก็เอาผ้ายางปกไว้นะครับยามมื้อเช้ากะไม่เฮ็ดคือเก่านะครับผมประมาณครับสามแดดนะครับคำว่าสามแดดหมายความว่านะครับตากสามวันนะพี่น้องตากสามวันตากสามมือนะครับตากสามวันตากสามมือเอิ้นมาสามแดด
พอเดี๋ยวเกียงตัดหญ้ามาลงมาได้บ่นี่
นะครับผมมึงเอารถกับผมนี่นะครับมายายกองจอดกอดเกียดแกดไว้นะครับอาทิตย์หนึ่งก็เอาคาดหรือว่าสัทธาหรือว่าครับวัสดุที่เขาเตรียมมาพี่น้องนะครับมากวดมาลากมาแจให้เขาเสมอกันแห้งพี่น้องนี่คือมือนี้ก็คือหนึ่งแดดแล้วนะครับเข้ามาสามแดดหมายความว่าตากข้าวสามวันพี่น้องเนาะตากสามวันตากสามมือเอิ้นมาสามแดดผู้ลังคนกะแดดแห้งกับสองแดดผู้ลังคนกะนะครับตากมือนี้นะครับพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันครับมือลื่นมือต่อไปพี่น้องอาจจะบ่ถึงเต็มมือครับคำมากอะกอกใส่กระสอบปุ๋ยนะครับบ่ใส่เต็มพี่น้องประมาณครึ่งครึ่งแล้วก็ขนไปขึ้นเล่านะครับนั่นคือวิถีอีสานเฮ็ดจังสี่คู่ปีนะครับปีนี้ครับได้ข้าวหลายพี่น้องนะครับหน้าเพิ่นบ่หลายครับหน้าบ่ถึงสิบไร่นะครับพี่น้องครับพี่น้องหน้าบ่ถึงสิบไร่แต่เขาย่างหลายพี่น้องแต่เขาประมาณอยู่นี่ประมาณเขาประมาณสามอุ้มคำว่าอุ้มก็คือรถเจียวแหละพี่น้องรถคันน้อยคันใหญ่เพิ่นเอิ้นว่าอุ้มหันใส่เต็มรถเจียวนะครับกระโบกรถเจียวเอิ้นมาหนึ่งอุ้มพี่น้องอยู่นี่ประมาณสามอุ้มเขาอยู่นี่ก็นะครับไม่น่าจะต่ำกว่าหกตันพี่น้องเนาะครับว่าน่าจะต่ำกว่าหกตันนะครับผม นี่ครับเม็ดข้าวครับผมครับ เม็ดข้าวนะครับสวยงามนะครับผมสวยงามนะครับ นี่นะครับพี่น้องเม็ดข้าวสวยงาม มึงเหรอครับผมนี่ครับ ข้าวใส่ปุ๋ย ชีวภาพพี่น้อง <laughs> นะครับใส่ปุ๋ยชีวภาพครับยี่ห้อหยังครับขออุบไปสักก่อนเด้อ นะครับอ่า อุบไปสักก่อนครับใส่ปุ๋ยชีวภาพครับผมนี่ครับเม็ดข้าวงามนะครับบ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมี นะครับเป็นว่า ใส่ปุ๋ยปลอดสารปลอดสารเคมีพี่น้อง นี่นะครับผมเม็ดงามต้นข้าวแข็งแรงนะครับ บ่ล่มถึงว่าล่มก็ที่มีแน่นะครับแต่ว่าภาพรวมๆแล้วนะครับเม็ดข้าวบ่ล่ม ข้าวไม่ล่ม เม็ดข้าวสวยมันข้าวตรงดี นะครับ นี่ครับผมมึงเหรอครับ นี่นะครับผม เม็ดข้าวนะครับมึงครับนี่ครับเม็ดข้าวนะครับเม็ดใหญ่เม็ดนะครับ เม็ดสวยเม็ดใส นะครับเม็ดใสเม็ดสวยเม็ดใสเม็ดงาม จำนะครับเขาอยู่นี่ครับประมาณไม่ต่ำกว่าหกตันนะครับผมพี่น้องนะครับไม่ต่ำกว่าหกตันนะ ครับหน้าบ่ถึง หน้าบ่ถึงสิบไร่ดอกนะประมาณจัก หกเจ็ดไร่นี่แหละครับผม แต่ว่าได้เขาหลายเนาะครับถือว่าได้เขาหลายนะครับผม เกือบถูกเกือบได้ไร่ละตันพี่น้อง นี่นะครับเกือบหรือว่าอาจจะไร่ละตันก็ได้นะครับผมแต่หากว่านะครับอันนี้ผม ผมประเมินค่าประเมินความหนักซื้อๆพี่น้องประเมินใส่ครับ ให้หน้าไรหน้า นะครับอาจจะถึงไร่ละหนึ่งตันพี่น้องปกติแล้วนะครับเขาในเขตพื้นที่ของ จังหวัดร้อยเอ็ดเนาะครับเอาง่ายๆครับพี่น้องเพิ่นตีให้ครับไร่หนึ่งประมาณครับประมาณไม่เกินสามร้อยหกสิบกิโล นะครับผมหมายความว่าไร่หนึ่งนะครับไร่หนึ่งประมาณ ไม่เกินสามร้อยหกสิบกิโลพี่น้อง แต่นี่ผมว่ามันสิบ่ได้เกือบตันหมดครับแต่ละไร่ครับผมพี่น้องนะครับ เขาอยู่นี่นะครับบ่ต่ำกว่าหกตันนะครับอันนี้ผมตีไว้นะครับตีไว้ต่ำครับตีต่ำไว้ นะครับตีต่ำในสายตาผม นะครับนะครับ ตีต่ำไว้นะครับ ตีต่ำไว้ไม่เกินไม่เกิน นะครับ ตีต่ำไว้นะครับเพราะว่าอยู่นี่บ่น่าจะหลุดหกตันพี่น้อง ครับ ขอบรรยากาศ ครับเขางามพี่น้องโอ้ยนี่กองนี่เขางามพี่น้อง มันนี่แหละครับ เม็ดเขาไหมครับพี่น้อง นะครับเม็ดเขานะครับขาวจันพานพี่น้อง เออขาวจันพานเหลืองเหลืองเออเฮ้อเม็ดนี่ครับครับครับ เม็ดเขาเม็ดใหญ่เม็ดสวยครับผมมือหลวกครับผมครับเม็ดสวยเม็ดตรง ครับเม็ดลีบกะแทบจะไม่ค่อยมีนะครับผมนี่นะครับผม เม็ดลีบแทบจะไม่ค่อยมี นะครับแทบจะไม่ค่อยมีเม็ดลีบนะครับผมนี่มึงเอาโหลด แทบจะไม่ค่อยมีเม็ดลีบนะครับผม นี่แหละครับวิถีอีสาน นะครับ วิถีอีสานนะครับตากข้าว ตากข้าว บรรยากาศยามมื้อเช้าจักหน่อย นะครับบางคนก็ตากสายๆสวยๆพี่น้องครับครับเอาครับ การตากข้าวเนาะครับยามมื้อเช้าหันหมอกหลายนะครับถ้าหมอกลงเยอะนะครับ บ่ควรตากแต่เช้า นี่นะครับกำลังเคลียร์กำลังตากยำนะครับ ตอนตากเขาถ้าเมื่อไหนมีหมอกพี่น้องหมายก็ว่าหมอกตอนเช้าเนาะตอนเช้าเยอะๆนะครับ ให้จะเพิ่มเอาผ้าดางมาว่างมาลง แล้วให้สายๆจักหน่อยกับพี่น้องเพราะว่านะครับ หมอกนะครับขึ้นจากดินพี่น้องขึ้นจากดินลอยขึ้นมาอยู่บริเวณ นะครับสูงทำไรผมก็กาวบ่ถือครับอย่างน้อยๆก็ต้องสี่เมตรห้าเมตรนะครับให้หมอกลงแต่ก้อนแห้งแล้วก็ค่อยเอาผ้าดางนะครับค่อยค่อยเอาดางแหล่ดางเขียวเนี่ยพี่น้องปูลงจังตาก จังเอาเขาไปซะพี่น้องมันสิ บ่ได้ดูดความชื้นไว้ นะครับมันสิบ่ได้กักความชื้นสิบ่ได้กัก หมอกไว้ในขี้ดินมาหาเขาเฮา นะครับผม ครับบรรยากาศ ครับผมให้มึง นะครับ ให้พี่น้องมึง บรรยากาศเขาสวยๆพี่น้องโอ้ย งามขาเลยครับผมมึงรถ นะครับงาม เขานี่เขาครับเขาปลาหลอด เขาปลาหลอดเจรวยบนน้ำพะยอมนี่ละ นะครับ มายายพี่น้องครับมายายไว้เป็นกองจอดกอดเจ็ดเจ็ดเราจังคอยเคลียร์ นะครับผม นี่นะครับผมมึงอรด ครับ บรรยากาศ นะครับ กลับมาพี่น้องเหรอนี่แหละครับพี่น้องเนาะครับเพื่อนว่าเขาช่วงนี้ข้าวเปลือกใหม่ๆนะครับใหม่ๆกับ กิโลละสิบเอ็ดบาทกว่าก็ตันละหนึ่งหมื่นกว่าเนาะกับพี่พี่น้องไปขายกะ รถหกล้อน้อยก็ได้คันละห้าหมื่นหกหมื่นนะครับผม ย้ำนะครับถ้าเป็นไปได้นะครับถ้าเป็นไปได้ครับอย่าเพิ่งขายเนาะหรือว่าข้าวหลาย มีค่าใช้จ่ายสูงกับแบ่งขายไปพี่น้องแบ่งขายไปก็บ่เป็นอย่างเนาะกับอย่าขายหมด อย่าขายหมดอย่าขายหล่อนอย่าขาย ออกจากปากเจ้าของเพิ่นว่า นะครับเขาไปขายมาให้ค่าเขา นี่นะครับผม จังผมหน้าน้อยๆบ่ตำซื้อพี่น้องหน้าสีไรหาไรผมบ่ขายนะครับหมู่บ้านหมู่ก้อนหมู่บ้านก็ไปขายกับเก่าเก่าพี่น้อง ไปขายได้เงินหมื่นกว่าบาทพอได้มาอย่างพอได้มาคา นะครับเก็บเจียวคาไถ นะครับ ไปเรื่อยๆพี่น้องไปเรื่อยๆ ชีวิตต้องขึ้นมีการต่อสู้นะครับแต่ว่าผมไม่ขายนะครับผม ผมกินเขาจนฮอดจนฮอดมือเกี้ยวเขาผมยังขาย นะครับแต่หมายความว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ผมก็ได้กินเลี้ยงพี่เลี้ยงน้อง เอาง่ายๆคือบ่ได้ยืมเพิ่นกินนั่นละ นะครับหน้าน้อยบ่ขายกันยังคือเก่า นะครับเพิ่นว่า พี่น้องนี่นะครับ หันเอาไปขายกิโลละเก้าบาทสิบบาทพี่น้องนะเขารายเพิ่นก็ลงนะครับพ่อค้าคนกลางเพิ่นก็ธรรมดา เพิ่นมีหน้าที่ค้าขายทำทุกอย่างที่ได้กำไรมากที่สุด เฮาเป็นชาวนา นะครับผมเฮาก็ต้อง วิกรเจ้าของเฮาบ่มีทางเลือก นะครับเฮาไปว่าหยังก็บ่ได้ครับมีทางเดียวก็คือเฮาต้อง รักษาสมดุลเจ้าของครอบครัวเจ้าของว่าให้ข้าวเหลือกิน นะครับให้ได้พี่ให้น้องได้กิน นะครับผมพี่น้องเวลาเฮาไป ซื้อข้าวสารเพิ่นกิน นะครับผมมันแพงพี่น้องมันแพง นะครับพอประกาศคนกลางเพิ่นขายกูแนวขายข้าวสารขายห้ำขายเจียบขายหอดเจียบดำขายหอดเจียบ ขายหอดฉี่ฝุ่นพี่น้องเพิ่นขายได้กูแนวเฮาขายได้ข้าวเปลือกอย่างเดียว นะครับเว้าสู่กันฟัง นะครับก็ขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณพี่น้องอยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ในประเทศไทยและต่างประเทศเนาะครับที่ให้เกียรติกับมาเมืองในช่องผม สมชายคนร้อยเอ็ดนะครับผม สมชายคนร้อยเอ็ด นี่ครับพี่น้องคุณหมอดคุณหมอด นะครับทั้งหายทั้งด่าอยู่นี่แหละพี่น้อง เนาะตามภาษา นะครับตามภาษามันว่าจะไหนล่ะ นะครับบางครั้งเพิ่นก็ว่าอย่าไปถือคนบ้าอย่าไปซ่าคนเมาเพิ่นว่า พี่น้องอ่ะ นี่ครับบอกสู้กันฟังพี่น้องอ่ะนี่นะครับ กะ เขาอยู่นี่ประจำก็หกตันพี่น้องหน้าหกเจ็ดไร่นี่ผมว่ามันเกือบถึงไร่ละตันพุ่นละ อาจจะหลายก็นั่นเนาะครับอาจจะหลายก็นั่นนะครับผมประเมินในสายตาผมว่า ไม่ต่ำกว่า นะครับหกตันพี่น้องไม่ต่ำกว่าหกตันเนาะครับผมคิดว่าน่าจะบ่พลาดนะครับเห็นหน้ามาโดนครับเห็นหน้ามาตั้งแต่หัวทอกระปั่น นะครับไม่น่าจะต่ำกว่าหกตัน ถ้านะครับถ้าหกตันพี่น้อง เพราะว่านะครับเกือบถึงไร่ละตันนะครับผม นะครับ เป็นใส่ปุ๋ย ชีวภาพพี่น้องเม็ดงาม เม็ดงามเม็ดสวยเม็ดใส นะครับย้ำนะครับเอาอีกเจ้าน้อยครับพี่น้องเจียวเข่าเนาะเพิ่นว่าอย่าเกี่ยวอย่าเกี่ยวเข่าเข่าแห้งนะครับเข่าแห้งจนเกินไปพี่น้องเวลาเฮามาตาก เวลาเอาไปสีนะครับเม็ดสีบ่สวยพี่น้องนี่คือความเป็นจริงนะครับถ้าเกี่ยวเข่านะครับก็ให้เหลืองไปพี่น้องบ่พี่น้องเจียวเขียวๆนะพี่น้องนะครับ นี่ครับ ให้เหลือง เหลืองว่าพอประมาณตาเฮาว่าเออโอเคว่าพี่น้องเกี่ยว เวลาเฮาตากแล้วพี่น้องเอาไปสีนะครับเม็ดข้าวครับเป็นข้าวสารจะเม็ดสวยเม็ดจะเม็ดสวยจะเม็ดงามเวลาหุงจะ นิ่มจะหอมต่างกันกับข้าวที่เฮาเจียวแห้งๆ นะครับถ้าเกี่ยวข้าวแห้งจนเกินไปเวลาไปตาก นะครับไปตากไปสีนะครับเม็ดข้าวจะหัก จะไม่หอมพี่น้องสังเกตเมืองเวลาเพิ่นเฮ็ดข้าวหลามนะครับเฮ็ดข้าวเมาพี่น้อง เป็นอย่างเฮายังว่าโอ้ข้าวเมาจะคือหอมนี่พี่น้องนั่นคือเฮาเจียวข้าวข้าวเมานะครับจะเจียวอ่อนๆจะเจียวอ่อนๆนะครับเป็นน้ำนมเหลืองน้อยหนึ่งพี่น้องเฮ็ดข้าวเมามันยังหอม ลักษณะคล้ายคลึงกันกับเฮาเจียวข้าวเฮาไปสีนะครับ สังเกตมึงพี่น้องสังเกตมึงมองนี้ เพราะว่านะครับถ้าหากว่าแก่มากแห้งมากมันจะไม่หอมพี่น้องมันจะไม่หอมนะครับผม นี่นะครับ นี่ครับมันจะไม่หอมนะครับผมอ่ะ เว้าสู่กันฟังครับผม ถ้าคลิปผมนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสมชายคนร้อยเอ็ดพี่น้องตั้งช่อง YouTube นะครับ TikTok กับสมชายคนร้อยเอ็ดคือกัน นะพี่น้องเนาะกับทางเพจก็นะครับสมชายคนร้อยเอ็ดข่าวสาระบันเทิง ฝากพี่ฝากน้องนะครับผมขอบคุณทุกกำลังใจที่ เข้ามาในช่องผมนะครับ ก็ ขอบคุณโฆษณาทุกโฆษณาที่เขามาในคลิปผมนะครับ ผมลงไปประมาณไม่เกิน ไม่เกินห้าชั่วโมงกับโฆษณากับเขามาพี่น้องกับอย่าลำคาญเด้อนะครับเป็นวิถีชีวิต นะครับการทำช่องการทำคลิปการทำเพจธรรมดาพี่น้องเออหันบ่โฆษณา นะครับเฮากับบ่ได้เงินเนาะออกง่ายๆครับผม อ่า ขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้องอยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ในประเทศไทยและต่างประเทศ ลงคำบอกพี่น้องคุณมอดมาบอกก็เล่นลืม <laughs> เอาครับผม ติดตามคลิปต่อไปครับผมพี่น้องอันนี้คือเข่าป่ารอดเจรวยบ้านน้องพยอมนะครับเข่าผม ครับจังมึงคลิปต่อไปพี่น้องว่าหน้าหาอะไรสิได้เข่าพ่อหกตันบ่ <laughs> ขอบคุณทุกกำลังใจครับผมอยู่ดีมีแห้งนะครับอยู่เย็นเป็นสุข สวัสดีครับผม